สัปดาห์นี้พบกับชีวิตเกษตรกรในความสุขที่เรียบง่าย กับสวนส้มบนพื้นที่สูง บ้านผาปู่จอม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
แต่ถ้าเป็นเราปลูกส้มมาคือส้มนี่เป็น พืชสีเขียวเนาะถ้าเราเผาป่าเราเผาเข้าไปนี่มันจะให้พืชแบบเหี่ยวหรือว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรง แล้วเดี๋ยวนี้เราก็เลยอยู่เผาป่ากันนะครับ
อันดับแรกคือเราต้องมีใจรักจริงนะครับพี่ถ้าเราทำจริงก็ต้องทำด้วยใจ ถ้าเราใจเรารักจริงทำได้แน่นอนครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยมัน ราคาอาจจะได้ดีกว่าที่เราส่งให้พ่อค้าคนกลางนี่ครับแต่คือตอนนี้คือเรากำลังศึกษาหาความรู้เรื่องนี้ก่อนรอคนมาให้ความรู้ครับ
สวนส้มนี้จะเปิดให้ชมตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะครับลูกค้ามาซื้อถึงที่แล้วก็จะประหยัดเวลาในการขนส่งไปเองแล้วก็พนักงานเก็บอีกทีเนี่ยครับผม
รายได้จะดีกว่าแล้วก็จะมั่นคงกว่าแต่ถ้าเราปลูกอาชีพเดิมเป็นกะหล่ำปีเนี่ย รายได้ก็จะบางปีก็ราคาดีบางปีก็ราคาไม่ดี
วันหนึ่งเราจะรับซื้อส้มอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 กิโลค่ะ แล้วก็เราก็จะส่งกระจายไปที่ ตลาดไทยและก็ ต่างจังหวัดทั่วประเทศไทย
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมง 10 นาที